สวัสดีค่ะ ช่องทำกินในถิ่นเกิดมื้อนี้นะคะสิพามาเบิงนะคะ ลูกค้าคนนี้เพิ่นอยากเฮ็ดสีเขียวนะคะ เอ้ยไม่ใช่สีเทาเนาะอยากทำสีเทาคือพื้นผมของลูกค้าสิมาแบบเป็นพื้นสีดำนะคะ เส้นเล็กนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เฮาฟอกผมนะคะ ก็คือเฮาอย่าให้เคมีมันแรงเพราะว่าผมลูกค้าสิขาดนะคะ แล้วก็ความติดทนมันก็สิบ่มีนะคะมื้อนี้นะคะช่องทำกินในถิ่นเกิดเด้อค่ะชีวิตแบบบ้านๆนะคะจะสิมาพาเฮ็ดสีเทานะคะสำหรับลูกค้าที่ผมสีดำอยากมาเปลี่ยนให้เป็นสไตล์สีเทานะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นตอนในการทำเลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือเราจะจับช่อผมมาประมาณไม่เกิน1เส้นนะคะลูกค้าแล้วเราก็สิป้ายครีมฟอกนะคะ วิธีการป้ายก็คือนะคะเฮาสิบ่ให้โดนหนังลูกค้านะคะ คือชิดโคนแต่ไม่โดนหนังนะคะลูกค้าอันนี้จะใช้ได้ตลอดสำหรับช่างเสริมสวยนะคะ เฮาก็สิมา ป้ายน้ำยานะคะ เวลาป้ายน้ำยานะคะเฮาก็สิเกลี่ยน้ำยาลงมา แต่ไม่ได้รีดลูดออกจนหมดนะคะพี่น้อง เราจะทำประมาณนี้นะคะ ไปทำไปจน ทั่วหัวนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการ ทำผมสีเทานะคะโอเคค่ะ อันนี้นะคะพี่น้องมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เวลาที่เรา ป้ายน้ำยาลงไปที่ว่าชิดโคนไม่โดนหนังนะพี่น้องแล้วก็ป้ายน้ำยาให้ชุ่มทั่วหัวเลยนะคะ พี่น้องอันนี้ก็คือแล้วในรอบแรกนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาพักเวลาตัวนี้ไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะเราต้องค่อยถามลูกค้านะคะว่า แสบบอแสบหนังหัวบอคันหนังหัวบอเพราะว่าแต่ละลูกค้าเพิ่นจะอาการที่แพ้จะไม่เหมือนกันนะคะ หากลูกค้ามีอาการแสบ หัวหนังหัวแห้งๆแล้วก็มีอาการ คันนะคะเราจะต้องรีบไปล้างออกเพื่อที่จะล้างให้น้ำยาออกให้เร็วที่สุดนะคะ เดี๋ยวลูกค้าสิมีปัญหาเรื่องผมขาดผมร่วง แล้วก็หนังศีรษะมีปัญหานะคะ อันนี้ก็คือพอเสร็จแล้วนะคะเราจะพักไว้นะคะ 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คผมลูกค้าอีกทีหนึ่งถ้าเกิดสมมุติว่ามันไปต่อได้เราก็จะฟอกอีกรอบนึง เพราะว่าการทำสีเทาการฟอกผมจะต้องให้ได้อยู่ในระดับ 7 ระดับ 7 ระดับตั้งแต่ระดับ 8 ถึงระดับ 10 นะคะ ถ้าเป็นระดับ 7 นี่ยังไม่ได้นะพี่น้องก็คือให้มันได้ระดับ 10 คือให้สว่างมากที่สุด สีเทาจะติดสวยนะพี่น้องนะเดี๋ยวตัวนี้เฮาสิพักเวลาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเฮาสิมาเช็คตรวจสอบอีกที่หนึ่งว่าใน ผมที่ป้ายน้ำยาไว้เนี่ยจะได้อยู่ประมาณระดับที่เท่าไหร่นะคะ นี่นะคะไอ้ก็คือฟอกไว้ครบ20นาทีแล้วนะคะพี่น้องแล้วก็เฮาที่นี่รอบที่2นี่ก็คือเฮาสิลงมาเติมโคนด้านล่าง เติมโคนด้านล่างให้ชิดลงไปอีกนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเอาสีเทามาลงพอจบจากตรงนี้ไปก็คือเฮาจะเอาลูกค้าไปสระผมพอสระผมเสร็จแล้วเฮาจะตัดด้วย แชมพูเม็ดม่วงนะคะเพื่อที่จะหักล้างสีแดงสีส้มตรงนี้ออกเสร็จแล้วเฮาจึงค่อยเอาสีเทาลงนะคะพี่น้องเดี๋ยวนะตอนนี้เดี๋ยวเฮาจะเอาลูกค้าไปสระ เอาลูกค้าเนี่ยมาเติมตรงโคนก่อนนะคะเพื่อที่จะให้ชิดมากที่สุดนะคะแล้วก็พอเสร็จจากการเติมโคนแล้วพักไว้อีกประมาณ10นาทีนะคะเฮาก็จึงค่อยเอาลูกค้าไปสระผมแล้วก็จะเอามาเติมสีเทานะคะอันนี้ก็คือจะได้ลงสีใดแล้วนะคะโอเค การฟอกเมื่อครบ10นาทีแล้วนะพี่น้องอันนี้ก็คือมันสีใดสีผมที่ออกเหลืองจะไม่ติดส้มจะไม่ติดแดงนะพี่น้องก็ถือว่า โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาเช็คว่าผมของลูกค้าไปต่อไหวไหมนะคะ โดยการดึงเบิงค่ะ แสดงว่าผมที่ได้รับการบำรุงก่อนที่จะมาทำสีมายืด มายืดค่ะพี่น้องมาฟอกนะคะเราจะต้องมีการเช็คสภาพผมของลูกค้าก่อนอันนี้แสดงว่าผมลูกค้านี่ใส่ได้นะคะพี่น้องแล้วก็ผมก่อนที่เฮาสิทำเฮาจะเอาผมลูกค้าไปเชื่อมแกนเฮาจะเอาผมของลูกค้าไปล้างเคมีเก่าเพื่อที่จะไม่ให้เคมีเก่าเคมีใหม่ตีกันนะคะพี่น้องเราพอเฮาเสร็จจากตรงนี้ไปแล้วนะคะเฮาสิล้างเสร็จแล้วเฮาก็สิได้เวลามาทำสีเขียวเดี๋ยวเฮาสิเอาลูกค้าไปล้างกันเลยค่ะ คือล้างออกมาแล้วนะพี่น้องจะมีหักสมหักสีแดงออกจากเส้นผมเพราะเส้นผมของลูกค้าเพิ่นจะ ติดสีแดงสีส้มเยอะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาหักออกนะคะด้วยเม็ดสีม่วงนะคะอันนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาลงสีเทาเลยค่ะตอนนี้แล้วลงเสร็จแล้วเดี๋ยวสิออกมาสวยงามแค่ใดนะคะเดี๋ยวจะไปติดตามดูเลยกันนะจ๊ะโอเคค่ะแอดซิมาทำสีเทาสิเป็นสีเทาเข้มนะคะ จะใส่วิธีการผสมนะคะแอดจะใส่อยู่3ยี่ห้อหรือว่าลูกค้ามี สีหยังลูกค้าสามารถที่จะ เอามา mix กันได้นะคะอันนี้ก็คือ สร้างสีใส่ของดีแคทผสมกับฟาเกอร์นะคะสีดำนะคะเวลาใส่เพื่อที่จะให้สีเทามันติดมากขึ้นเฮาใส่แค่1-2หน้าแปรงนะคะ1-2หน้าแปรงก็คือประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้คือหน้าแปรง 1-2หน้าแปรงก็คือเวลาเฮาบีบก็คืออันนี้คือหน้าแปรงนะคะเฮาก็อาจสิใส่หนึ่งค่ะผมลูกค้าหน่อยเฮาก็สิใส่แค่บ่ถึงหน้าแปรงนะคะแต่วิธีการส่วนผสมก็คืออันนี้1หน้าแปรงอันนี้ครึ่งหลอดและอันนี้1หลอดนะคะอันนี้เวลาเฮาผสมนะคะมันสิได้สีที่ติดทนนะคะหากผู้ใดที่อยากซื้อหรือว่าอยากได้นะคะก็มาซื้อที่ร้านก็ได้นะคะสำหรับ3ยี่ห้อนี้แอดก็มีขายอยู่ในร้านนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าบ่ซื้อกะอยู่ในตลาดอยู่ในเซเว่นบ่แน่ใจว่าสิมีบ่นะคะ หรือร้านขายของทั่วๆไปก็อาจน่าสิมีอยู่นะคะ นี่คือการส่วนผสมแอดสิมาใส่เป็นสีเทาเข้ม เดี๋ยวเราสิมาดูในขั้นตอนที่ ลงสีเทาเข้มนะคะ แล้วก็สิเดี๋ยวสิเอามาทายให้เบิ่งอีกรอบนึงอะค่ะ ว่ามันสิได้สีสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า สีเทาค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะลูกค้าจากที่เราเอาสีมาผสมกันแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จะออกเป็นสีเทา สีเทาเข้ม